985424เด้ออันนี้12 ล้าน คันแม่นว่า53942อันนี้ใบหนึ่ง953442หนึ่งใบ163442หนึ่งใบเด้อตาเซ่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ปู่ไหนตาจันหรือตาเซ
ให้ทั้งสองเลยก็ได้ครับ
ให้ทั้งสอง
ให้ทั้งสองเนาะ
ครับให้ทั้งสองเลย
ตะเซ
ไม่มีแก้วแบ่งเหรอ
เอาแต่ไม่มีแก้วนะ
มีครับ
ก็ <laughs>
ตรงนี้เยอะจังเลยอ่ะ
คนมาจุดเมื่อเช้านี่ครับมา
จุดเมื่อเช้าเหรอ
ครับ
โอ
เมื่อเช้ามากันเยอะ
้ ค่ะ
<laughs> ขับมาสองคน
มากันสองคน
อ๋ออยู่แถวไหนครับกรุงเทพนี่อยู่
อ๋อซอยร่วมค่ะไอ้บางพลัด
บางพลัดอ๋อครับโอ้ขอให้โชคดีเด้อขอให้ถูก
สาธุเดี๋ยวโชคดีก็เห็นกันอีกเนาะ
ขอให้ ครับจะได้มาอีกขอให้ตาเซยายมีตาจันดลบันดาลเด้อ
จ้ะ
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อตาเด้อ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อเดี๋ยวเอากันตึมให้นะ
รางวัลที่หนึ่งนะ
จากกันตรึมให้เพิ่นชอบกันตรึมนี่
ค่ะชอบกันตึมใช่ไหม
ครับ
ก็ชอบเหมือนกันน่ะถ้าไปสุรินทร์ก็ไปนั่งดูกันตึม
อ๋อครับ
16บอกพี่
ครับผม16ดอกครับ
ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
16ดอก
เตรียมมาครบ
เตรียมครบพอดีเลย
ก็ต้องไหว้หลายที่
อ๋อครับ
ปักหลักอยู่นี่เลยนะพี่เนาะ
ครับผมก็ไปไปมามา
ดีลัง
<laughs> ไปปู่คำแสนบ้างมานี่บ้างครับ วันนี้ไม่ได้ไปนู่นเลย
วันนี้มีพวกหนูไปสองคนตอนเช้านะ
อ๋อครับพอดี
เอาออกก็ได้นะเราไม่เป็นไร
ได้ครับได้ครับออกเลยครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สาธุสาธุสา ธุขอ ให้ โชคดีขอให้รวยๆเฮงๆเด้อคนที่เดินทางมาจากไกลมาจากกรุงเทพ
วันนี้ถือเป็นวันดี ที่ได้เดินทางตั้งใจมาไหว้ตาเซ
ตาเซ ยายมี
ยายมี
ตาจัน
ตาจัน
ครับ
วันนี้ เนาะนำธูปเทียนดอกไม้มาบูชาสักการะ มากราบไหว้บูชาเด้อมาขอโชคขอลาภเด้อตาเด้อ ตาเซยายมีตาจันวันนี้ขอถวายเหล้า1 ขวดแล้วก็1 แก้วให้กับ ยายจัน และยายมีเด้อถ้าสิ่งใดไม่ถูกไม่ต้องก็ขอขมาด้วยนะ แล้วก็ลูกขอเสี่ยงทายในธูปอันนี้ ถ้าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่ๆ ก็ขอให้ตาเซดลจิตดลใจ ให้ธูปนี้ออกมาตรงตาม ท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งถูก6 ล้าน ก็จะ มาถวาย จะเอากันตึมมาถวาย
กันตรึมครับ
กันตึมมาถวายเด้อตาเซเด้อถ้าบุญวาสนาลูกหลานมี สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็จะเอากันตึมมาให้เด้อตาเซให้ได้หลักล้านเด้อ ตาเซตาจันเอ้ยขอถวายเหล้าเด้อ ทุกเทียนสาธุสาธุสาธุ อยู่บ้านเลขที่ ข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขอยู่คอนโดลุมพินี เลขที่ 1/387 ชั้น 11 1107เด้อตาเซไปบอกเด้อ ตัวไหนจะออกจะใช่ยังไงก็ตามไปบอกเด้อลูกหลานจะเอากันตึมมาถวาย ถ้าถูกหลายล้านถ้าเป็นไปได้ถ้าเจ้าของที่ตรงนี้ เขาขาย ข้าพเจ้า มีถวายให้ตาเซกับตาจัน ยายมีข้าพเจ้าขอรักษาสัจจวาจาตามที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานนี้เด้อ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ ขอเสียงเด้อปู่เด้อ ตาจัน ตาเซตาจันยายมี ขอปาฏิหาริย์ ขอปาฏิหาริย์
ขอให้ออก
ขอตรงๆ3 ตัวเด้อ ถ้าเป็นฐานการซื้อรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าค่ะ ลูกหลานก็สิมาทำตามสัญญาขอรักษาสัจจวาจา ให้ไปบอกเด้อ คัน12 ล้านก็สิซื้อที่ตรงนี้ถวายเด้อ คันได้12 ล้านนั่น เอากันตึมมาถวายแน่นอน
คนบางบัวทองมายังน้อ
ยังเลยครับงวดนี้ยังบ่ทันมาเลย <chuckles>
แต่นี่ปู่เขียนไว้ตั้งแต่ปู่มาเลข
มาจากสระแก้วโอ้ก็เดินทางมาไกลพอสมควรเนาะ สาธุสาธุสาธุ นี่ก็มาจากกรุงเทพนะครับ มาเลขอะไรล่ะครับ เลขหนึ่งแล้วโอ้มาหนึ่งแล้ว
หนึ่งมาค่ะ
หนึ่งมาก่อนละ สาธุ
18มายังพี่ยังเนาะ
ยังครับ18ยังเลย
27นี่มาบ่อย
มา27กับ17
กับ79นะพี่นะ
ครับ
17นี่บ่อยมาก แต่20นี่ยังเนาะ
ยังครับ7 79ก็บ่อย
ธูปดอกนี้เฮ็ดจังไดก็บ่ไหม้
ใช่
ดอกแรก
บ่ไหม้เฮ็ดจังได
ยังไงก็ไม่ไหม้
อ่า
เหรอ
จุดหลายเทื่อแล้วก็บ่ใหม่
ลูกวื้อวื้ออยู่ก็บ่ไหม้ให้เนาะ
เอาก็ 15 ไงคะ
อ่า
เพิ่นให้
ฮะ
เพิ่นให้แล้ว
ท่านให้ 15ไงจุด16ไม่มาดอก
<chuckles>
เพิ่นให้แล้วล่ะ
สิให้โชคบ่
ตาเซยายนี
หวังเด้
อะไร
อตาเซเอ้ยอยากเห็นก็เห็นแล้วล่ะ
เออ
มาจนฮอด
ตาเซ
มาจนฮอด
จ้ะ
มาจนฮอด
<chuckles> ดีละมื้อนี้มาคนบ่หลายซุมื้อหลาย <chuckles> มาถูกวัน
ใช่
บางวันก็จะได้แหย่กันเข้า <chuckles>
มาถูกวัน โอ้ค่ะ
ใกล้ๆมือตีเนาะ
ใกล้ๆมือ
วันที่ 1เด้อตาเซ ยายมีนตาจันเอ้ยกันตึมเด้อ กันตึมฝั่งไหนดีล่ะพี่
ตรงข้ามนี้เลยครับนี่
เนาะพี่คนนั้นน่ะไม่มาเหรอพี่คนใบ้เห็นไหม
เอ้ยแม่นๆเด้อ
เซ็นไปหมู่บ้านนี่ครับ รางวัลที่หนึ่งเพิ่นมาขอ
ตึมมันเลย
คนที่ไหนคนที่ไหนคะ
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
อ๋อท่านอยู่
ตาเซเอ้ยปลดหนี้ให้ได้เด้อ
อยู่กรุงเทพ
ครับ
จะตำตึงมาเล่นให้เบิ่งสาธุสาธุเด้อตาเซเอ
เออ
หมู่บ้านเพิ่นก็แจกคนละ500
้ย
โอ
500ไผอยู่นี่แจก้เบิดเลย
จ้ะดีจังเลย
เด้อตาเซเอ้ย
<chuckles>
จ้ะ
สมหวังทุกคน
สมหวังทุกคน
เออสมหวัง
ตึงมาเล่นให้เบิ่งตำตึง มากับหลานหน่อยดื้อดื้อ
ระวังรถนะลูกนะ
ถามว่าไปหาใครไปหาตามีตาเซ
อ๋อเพิ่นเอาไปหาตามีตาเซ
โอ้ตามีตาเซ
เฮ้ย ไหนขอให้ลูก
ยายสิ
ขอดิขอ
ตาเซ ยายนีหาที่ขอ
น่ะล้วงไหแล้วล้วงไห
อ๋อ
จะเป็น
เลขคำแสนอะไรครับ
นี่แหละ
14
ไอ้บ้านเลขที่เพิ่น
อ๋อ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น40
40
จ้ะ น่าจะเป็น6โอเคถ้าหัวขึ้นอย่างนี้
6ครับ น่าจะเป็น6
เนาะ 146
146หรือเปล่า146
ก็146ถ้า149ก็ตัวเดียวกับที่ปู่ให้งวดที่แล้ว149
ครับ
เนาะ
จ้ะ
4
146น่าจะเป็น6แหละ
เนาะ
ถ้าไม่เป็น 5
ถ้า 8 มันก็ต้อง 0เนาะแต่มันก็จะเป็นหัวติด
ครับ เดี๋ยวลุ้นอีกนิดนึง
จ้ะ ตอนคนที่เขามาเนี่ยเขาจับไข่บอกพี่ เขาที่ได้อะรางวัลที่หนึ่ง
คนที่ได้รางวัลที่หนึ่ง ใช่ใช่
เขาจับไข่
ใช่
อ๋อ จะไม่เกี่ยวกับธูปใช่ไหม
เขา ใช่เขาจับไข่แล้วก็เขาไปซื้อลอตเตอรี่
อ๋อเขาจับไข่เดี๋ยวเขาจับนะคะ146
146ครับ
146 149
งวดที่แล้ว
ซื้อได้สองทาง
งวดที่แล้วเขาให้
ก็ให้149ไปออก94ล่าง
146ครับชัดเลย
หนึ่งกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อ่ะขอจับไหป้า
ไปจับเลยโจไปจับ
เดี๋ยวผมเอามา
ลูกขอเสียงให้ ขอบารมีพึ่งบารมีตาเซ ยายมีตาจันเด้อกัน ธูปก็ได้จุดไปแล้วบัดนี้ลูกหลานสิขอจับไข่อันนี้เด้ออันเป็นรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อตาเซยายมีตาจันเด้อสาธุสาธุ
ก็ ลูกจะมา
ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว
สามตัว เลขตัวใดที่จะเข้าหรือจับได้ตัวใดก็ขอให้กายบอกเด้อ
สี่ครับสี่ สี่ อ่ะเลข
สี่
สี่ใส่เข้าไป
สี่ เอาลงอีกครั้งหนึ่งเผื่อมันออก44สาธุสาธุสาธุ
ตัวที่สองเด้อ
ตัวที่สองขอจับสามครั้งนะครับ
สี่
อ้าวสี่อีก เลขสี่มาอีก44
สามตัวเด้ออันนี้เลขของรางวัลที่หนึ่ง
ขอสามตัว
หลัก บัดนี้สิเป็นหลักหน่วยเด้อ ตาเซตายายมีตาจันเด้อบัดนี้ขอหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบได้สี่สี่บัดนี้สิขอหลักหน่วยสาธุเด้อ
โอ้แม่สวยเนาะ
เอาพี่
146
สอง
สอง
44
442
442
442ครับ
ป้าหน่อยสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้ก็มีหกมีห้า
442มีบ่ค่ะ
ขอ442หน่อยทางโน้น ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอารางวัลที่หนึ่งอ้าวได้
ป้าขอแล้วบ่
มีจะ424ก็ได้
424ก็ได้ค่ะ
ทางโน้นมีบ่442
ไม่มีอะไรเลย
ขอ442ด้วยครับ
อันนี้424บาท เท่าใดค่ะอันนี้
442
ตาเซ
นี่ยังตัวนี้
ตาเซยายมีตาจัน
อ๋อ 442มาแล้วครับ
ค่ะใบเท่าใดนี่ มา
442
985424เด้ออันนี้12 ล้าน
224เอาบ่ค่ะ
คันแม่นว่า53942อันนี้ใบหนึ่ง953442หนึ่งใบ163442หนึ่งใบเด้อตาเซ่ตาจันยายมีสิเข้าตัวใด รางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อลูกหลานก็สิเอากันตึงมาถวายให้ตามสัจจะ ตามที่บอกกล่าวไปก็รักขอรักษาสัจจวาจาแล้วก็สิเอาเหล้ามาถวายอีกแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างเด้อ ตามนี้เนาะ
ครับผม
เพิ่นชอบอย่างไงล่ะ
เพิ่นสอบเรา เพิ่นสอบเราอิหยังก่อเขาเอิ้นว่าเราอิหยังเราสาโทนะครับ
เหล้าสาโท
ครับ
อ๋อ
เพิ่นสอบกินสาโท
คันนั้น อากันชอบกินสาโทก็สิเอาเหล้าสาโทมาถวายเด้อขอปาฏิหาริย์จงเกิดเด้อตาเซ่ยายมีตันจันเด้อขอปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์
ครับ สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ครับ
42
เลขทูปอิหยังก่อ1
146
146
อันนี้รับบ่ค่ะ 242บ่
เลข5บ่242
คือจะเป็น24นะ ตัว24นะสิงามนะ เอาเท่านี้ล่ะพี่เอาตัวนี้ของเพิ่นละ 14
เด้อตาเซเด้อยายมีตาจัน เพิ่นเดินทางเพิ่นเดินทางมาจากไกลแห้ง
42 นี่เนาะ 42 ทำ
เดี๋ยวก่อนหามขอเลข4มาอีกนะตัวหนึ่ง
อันตัวนี้มา
539442 ยายมีตาจัน
ค่ะ
ตาเซ เพิ่นเดินทางมาจากไกลเด้ เดินทางมาจากกรุงเทพพุ่น ขอให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่ๆเพิ่นสิได้กลับมาอีกเด้อ
สิมาอยู่
เพิ่นสิได้กลับมาอีกแล้วเพิ่นสิได้นำของมาเซ่นไหว้ ว่าสิเป็นกันตรึม แล้วก็เหล้าสาโทที่ชอบ
เรา
นะแล้วก็ผลไม้เก่าอย่างอาหาร
อาหาร เราอาหารอีสาน
ลาบก้อยลาบก้อยอาหารอีสานลาบก้อย
ลาบก้อยอีสานลาบงัว
ลาบงัว
เออ
ครับที่เพิ่นชอบ
ลาบงัว
เอาเด้อตาเซเด้อ
ลาบงัวแดงๆเนาะ
เคยให้เพิ่นรางวัลที่หนึ่งหม่องใดก็เคย ก็มาให้หม่องนี้แหละฮะให้เพิ่นถือให้เพิ่นถือสาธุสาธุอ่ะ
เออ เอาเด้อจ้ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ ครับ
อ่ะพี่ไปจ่ายค่าลอตเตอรี่กัน เดี๋ยว กัน
442เพิ่นเหมาเด้อ442คนกรุงเทพเหมา442นะครับ ทางปลอดภัยครับสาธุสาธุสาธุขอให้ตาเซ่ไปเข้าฝันเด้ออย่ามีตาจัน สาธุสาธุ ครับไปบอก3ตัวเลย
อย่าลืมถ่ายอันเขาเปิด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ